สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Toyota Revo รุ่น Rocco เวอร์ชันแรกนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเรือธงเปิดตัวเลยของ Revo Rocco นะครับเป็นล้อลาย5ก้านตัว V นะครับตอนนี้ Revo Rocco มีทั้งหมด2รุ่นตัวนี้จะเป็นรุ่น1นะครับตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นล้อสีดำดุ นะครับและเป็นรุ่นเดียวนะครับที่เป็นล้อสีดำทั้งวงในบรรดาขอบ18นะครับตัวนี้เนี่ยสีของเขาเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นโทนสีดำมัน นะครับออกเงาเงาหน่อยเวลาเอามือลูบเนี่ยลื่นเลยนะครับเดิมแท้สีแท้นะครับขนาด6รู 139.7 มิล นะครับเท่ากับว่าใส่ได้กับรถ Toyota 6รูทุกคันด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้นะครับเป็นยังไง ล้อแท้นะครับของ Revo นะครับแล้วก็อย่างแรกเลยให้ดูนะครับสัญลักษณ์ Toyota นะครับหลังล้อชัดเจนนะ18 นิ้วกว้าง7 นิ้วครึ่งเห็นไหมครับใส่กับยาง265พอดีเลย นะครับตัวนี้นะครับล้อผลิตที่ประเทศไทย นะครับผลิตที่ประเทศไทยนะครับไทยแลนด์นะครับมีตา Enkei ด้วย ENKEI Enkei เห็นไหมครับล้อแท้นี่สัญลักษณ์และตัวหนังสือคมชัดเจนนะครับไม่มีแบบเบอร์แค่พอเป็นพิธีไม่มีนะครับของแท้นี่ชัดเจนมากนะครับล้อแท้ติดรถเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาแบบครบเซตจริงๆเลยนะครับจะติดอยู่กับยาง Dunlop AP ตัวหนังสือสีขาว นะครับที่เขาชอบ Rocco กันเพราะอย่างนี้แหละล้อมันสีดำตัวหนังสือสีขาว แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่ยางตัวอื่นได้ไหมใส่ได้นะครับผมใส่ยางอะไรก็ได้ นะครับยางตัวหนังสือสีขาวถามว่าสวยไหมสวยนะแต่เวลาสักพักหนึ่งใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดำ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะครับผมเอาเป็นว่าเราใส่กับยางอะไรก็ได้ นะครับหน้าร้านเรานะครับเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ หน้าร้านเรานะครับเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21นะครับหรือ21มา200เมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับตัวนี้นะครับของ18ถ้ารอพร้อมยางเนี่ยร้านเราขายอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท 30,000 บาทบวกลบแล้วแต่สภาพยางได้แล้ว นะครับเพราะว่าท่านซื้อแต่ยางอย่างเดียวเนี่ยจ่ายจะ 30,000 บาทแล้ว 20,000 ขึ้นแน่นอนซื้อรอพร้อมยางคุ้มกว่านะครับของเก่าเทิร์นได้นะเอาไปใส่รถตู้คอมมิวเตอร์ก็ได้นะครับเท่เลย นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ